อากาศแบบนี้แล้วก็ใกล้จะถึงวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับพาทุกท่านเนี่ยไปดับร้อน
ค่ะ ดีเลย
ไปดูงานดีๆที่จังหวัดนนทบุรี
ใกล้ๆนี่เอง
นะครับมีงานวัฒนธรรม2ฝั่งเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์ประจำปี 2566 นะครับ
ค่ะ
รายละเอียดของงานเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีครับท่านสุธีทองแย้มมาพูดคุยกันครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะท่านคะ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณทรงพลคุณสันทรครับ
ค่ะ ท่านคะอยากให้ท่านได้เล่าถึงที่มาของงานที่จะเกิดขึ้นนี้หน่อยค่ะ งานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์ค่ะว่ามีที่มายังไงคะ
อ๋อ สำหรับงานนี้เนี่ยเป็นงานที่พี่น้องชาวนนทบุรีได้ ร่วมกันนะฮะร่วมกันจัดงานขึ้นโดย เริ่มแรกเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่า ชีวิตของชาวนนท์ดั้งเดิมเนี่ยจะผูกอยู่กับ แม่น้ำเจ้าพระยาชีวิตการดำเนินชีวิตสมัยก่อนบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเนี่ยหน้าบ้านก็จะอยู่ริมน้ำริมคลองซะส่วนใหญ่ถนนหนทางไม่มีเพราะนั้นวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยก็จะถูกฝังตัวนะฮะอยู่แถวริมแม่น้ำนะฮะริมคลอง
ครับ
นะฮะตอนนี้พอจาก การที่เรามีของดีอยู่ก็เกิดความคิดว่าเราควรจะนำมา สืบสานต่อยอด วัฒนธรรมของเราของชาวจังหวัดนนท์โดยมาแสดงออกให้คนทั่วไปนะฮะ ได้รับรู้แล้วก็เป็นการสืบทอด วัฒนธรรม จากคนรุ่นหนึ่งสู่คนรุ่นหนึ่งอันนี้คือประเด็นที่มาส่วนคำว่ามหาเจษฎาบดินทร์เนี่ยก็เนื่องจากว่า
ค่ะ
สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวองค์ท่านมี พระอัยกาอัยยิกีนะฮะซึ่งมีนิวาสถานอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี
ครับ
แล้วก็พระองค์ทรงสร้าง
ค่ะ
วัด เฉลิมพระเกียรตินะฮะตรงบริเวณที่เป็นนิวาสถานของพระอัยกา อัยยิกาเนี่ยนะฮะอัยกาอัยยิกาเนี่ยนะครับ ก็ได้สร้างเป็นวัดอุทยานเพื่อถวายนะฮะหรือเราเรียกง่ายๆว่า ยายกตานะฮะ
อาค่ะ
ครับ
ของพระองค์ท่านนะครับ นะฮะก็เลยเป็นที่มาว่าถ้างั้นเนี่ยเราก็จะ เพราะบริเวณวัดอุทยานก็อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ
ครับ
วัดเฉลิมพระเกียรตินะฮะก็อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเราก็เลย ช่วย สร้างสรรค์งานตรงนี้ขึ้นมาโดยดึงวัฒนธรรมสองฝั่ง ออกมานะครับ โดยใช้แนวคิด การจัดงานนะฮะในสองฝั่งเจ้าพระยาในปีนี้ว่าวิถีน้ำวิถีนนท์ยนต์สายชนสองฝั่งเจ้าพระยา สักการะมหาเจษฎาบดินทร์เพราะในจังหวัดนนท์ตรงบริเวณวัดเฉลิมพระเกียรติเนี่ยก็จะมีพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
นะฮะซึ่งอยู่ริมน้ำเจ้าพระยาหันหน้าออกแม่น้ำเจ้าพระยาเลยทุกคนก็จะได้มาสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์พระองค์ท่านเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านครับนั่นคือที่มาของงานซึ่งเราจัดมาเป็นประจำทุกปีแ
ครับ
ค่ะ
ต่ช่วงโควิดเนี่ยเราหยุดไป3 ปีเลยทีเดียวนะฮะก็เพิ่งมาเริ่มปีนี้เพื่อเริ่มจัดนะฮะว่างเว้นไป3ปีก็เริ่มจัดปีนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืมครับแล้วเรื่องของวันจัดงานล่ะครับงานนี้จัดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
การจัดงานของเราเราจัดขึ้นวันนี้เลยนะครับวันนี้เป็นวันแรกวันที่30
ครับ
ค่ะ
มีนาคมถึงวันที่3เมษายน5วัน5คืน
ครับ
ในสาเหตุที่จัดพรุ่งนี้วันนี้ก็เพราะว่าเราถือเอาวันที่31มีนาคม
ครับ
ก็คือวันมหาเจษฎาบดินทร์ก็คือวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมหา เจษฎาธิราชเจ้านะครับที่จะเป็นงาน เป็นวันราชสมภพเป็นงานรัฐพิธีด้วย
ค่ะ
ในวันที่31มีนาเพราะนั้นเราก็จะมีพิธีเปิดงานจริงๆก็คือ วันที่31เรางานเริ่มวันนี้แต่เรามีพิธีเปิดวันที่31มีนาคม
ครับ
ค่ะ
โดยช่วงเช้าเนี่ยเราจะมีพิธีบวงสรวงพิธีวาง พานพุ่มถวายเครื่องราชสักการะนะครับแล้วก็มีพิธีสงฆ์พร้อมทั้งพอตอนสายเนี่ยเราก็จะมีการ บำเพ็ญประโยชน์กันนะครับพอตกเย็นเราก็จะมีขบวนแห่นะฮะทั้งทางบกและทางน้ำนะฮะในวันที่31นะฮะ
ครับ
สองฝั่งเนี่ยก็คือฝั่งหนึ่งเราจะจัดงานอยู่ ฝั่งท่าน้ำนนท์
ครับ
ค่ะ
ฝั่งหนึ่งเราจะจัดงานอยู่บริเวณอุทยานกาญจนาภิเษกซึ่งอยู่ติดกับวัดเฉลิมพระเกียรติ
ครับ โอ้ครับ
อยู่ตีน ตรงเชิงสะพาน มหาเจษฎาบดินทร์นะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็จะจัดงานก็จะมีขบวนทางน้ำจากท่าน้ำนนท์มาที่อุทยานกาญจนานะครับฝั่งทางบกก็จะจากสะพาน มหาเจษฎาบดินทร์นะฮะก็เข้ามาที่อุทยานนะครับก็จะเป็นขบวนแล้วก็พิธีเปิดก็จะ มีการลำบวงสรวง
ค่ะ
นะครับหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์เสร็จแล้วก็จะมีที่เปิดที่ยิ่งใหญ่มีแสงสีเสียงแสดงพระราชประวัติของรัชกาลที่3นะครับ
ค่ะ
นั่นคืองานครับ
ค่ะนอกจากการเปิดพิธีวันที่มีพิธีเปิดแล้วนะคะภายในงานค่ะมีกิจกรรมที่น่าสนใจอะไรบ้างคะอยากให้ท่านช่วยบอกคุณผู้ฟังหน่อยว่ามีอะไรน่าสนใจแล้วก็ควรที่จะไม่ต้องพลาดไม่พลาด
โอ้ในงานนี้นะครับแน่นอนเรา ทุกคนเนี่ยพยายามที่อยากจะดึงจุดอัตลักษณ์
ครับ
ของแต่ละชุมชน
ค่ะ
นะฮะออกมาแสดงในงานทั้งในเรื่องของวัฒนธรรม เรื่องของอาหารวัฒนธรรมอาหารนะฮะที่ได้สืบทอดภูมิปัญญามาเรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่องของอะไรเราก็เลยตั้งเป็นสถานีต่างๆขึ้นมา สถานีต่างๆเนี่ยมีทั้งหมด12สถานี
โอ้ครับ
นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสถานีท้องถิ่นนนทบุรีสถานีโอท็อปของดีนะครับสถานีตลาดย้อนยุคสถานีพืชสวนครัวสถานีเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะ
ค่ะ
สถานีพลังงานนะฮะสถานีเรือนนนท์นะครับสถานีธนาคารชุมชนซึ่งทั้งหมดเหล่านี้นะฮะทั้งหมด12สถานีเนี่ยสถานีและรวมทั้งสถานีกาชาดและแม่บ้านมหาดไทยนะฮะก็จะมาร่วมกิจกรรมด้วยก็จะมามีในข้างในเนี่ยก็จะ
ค่ะ
มีกิจกรรมให้ผู้ที่เข้าชมงานเนี่ยได้ร่วม
ครับ
นะฮะได้ร่วมกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นรำวงย้อนยุคนะเล่น
โอ้
หรือการแต่งชุดผ้าไทย
อ๋อค่ะ
มาถ่ายรูปในจุดที่เป็นแลนด์มาร์คต่างๆซึ่ง ในบริเวณงานทั้งหมดเนี่ยจะประดับไฟแบบอลังการนะครับแล้วก็มีอุโมงค์ไฟมีจุด
โอ้ค่ะ
บริเวณลาน street art ใต้สะพานมหาเจษฎาบดินทร์ก็จะ
ครับ
ค่ะ
สามารถที่จะไปถ่าย นั่งเป็นจุดแลนด์มาร์คถ่ายภาพสามมิติอะไรต่างๆได้นะครับตรงนี้
ค่ะ
ครับ
มีกิจกรรมมากมายจริงๆนะครับแล้วก็ข้างในบริเวณงานก็จะมีทั้งเรื่องของให้เช่าชุดด้วยนะฮะถ้าใครอยากไม่ใส่ชุดมาแล้วอยากถ่ายย้อนยุคอย่างเงี้ยนะฮะก็
โอ้ อืม ครับ
ค่ะ
มีชุดให้เช่านะครับ
โอ
โอ้
แล้วก็
้ดีเลย
เดินชมงานนะฮะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่อยู่ในงานทั้งหมดจะเดิน
ค่ะ
แบบเพลินในเหมือนเดินชมงานในสวนลักษณะ
ครับ
ค่ะ
นี้นะครับการจัดงานนะครับ
โอ้ ครับงานจัดขึ้นสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งหนึ่งคือ
ค่ะ
ใช่ครับ
ท่าน้ำนนท์นะฮะอีกฝั่งหนึ่งคืออุทยานเฉลิมพระเกียรติตรงแถวแถว
ค่ะ
ครับใช่ครับ
วัดกาญจนาภิเษกสมมุติผมเต็มอิ่มดื่มด่ำกับฝั่งท่าน้ำนนท์แล้วอยากจะข้ามไปอีกฝั่งนิดแบบมีเรือข้ามฟากไหมฮะหรือว่าจะต้องไปยังไงฮะเนี่ย
โอ้อันนี้คือจุดสำคัญเลยที่เราจะเชื่อมโยงสองฝั่ง
ครับ
ค่ะ
ฝั่งนนท์เนี่ยนะครับก็จะมีพวกมีการแสดงนะฮะมีมวยมีลิเกมีโขนนะฮะเสร็จแล้วถ้าชมเสร็จหรือว่ายังไม่ได้แสดงก็สามารถนั่งเรือข้ามฟากจากท่าน้ำนนท์
ครับ ครับ
ค่ะ
มาที่อุทยานกาญจนาได้โดย โดยในช่วงเนี้ยเราจะ บริการเรือไว้ตั้งแต่ 18 นาฬิกาจนถึง
ครับ
4 ทุ่มนะครับเพื่อ
ครับ
จะบริการเรือฟรีเลยนะครับเรือบริการก็จะประดับตกแต่งพอใครมาจะลงเรือนี่ก็จะทราบว่าอ๋อเรือลำนี้ไปเที่ยวงานนะฮะเพราะนั้น
โอ้ อืม
ค่ะ
ในระหว่างงานเนี่ยอยากจะดูฝั่งนครนนท์ เทศบาลนครนนท์ท่าน้ำนนท์หรือจะดูฝั่งบางศรีเมืองคือฝั่งอุทยานกาญจนาภิเษกนี่
ครับ
เดินทางไปมาได้โดยทางเรือได้สะดวกครับ
โอ
อ๋อ
้ ทางน้ำก็ไปได้ทางบกก็ไปได้แต่ชอบจริงๆนะ
ไปได้ครับ
ทางเรือ
ทางน้ำนี่แบบข้ามฟากฟรีเนี่ยชอบมากเลย
ใช่
<laughs> จะได้
ใช่นั่งเย็นๆนะ
ฟรีครับฟรีเลยครับ
ครับ
ครับนั่งเรือชมสองฝั่งเลยระยะก็ประมาณ
ค่ะ
สัก500-600 เมตรนะครับ
ฮะ
ค่ะ
สองฝั่งฮะครับ
ก็ 2-3 นาทีก็ถึงนะฮะจากฝั่ง
ค่ะ
ครับ
หนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับเต็มอิ่มกับงานนี้นะครับวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์นะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะก็
ครับครับครับ
ท้ายนี้นะท่านอยากจะเชิญชวนอะไรขายของหน่อยค่ะท่านจะได้ มีคนไปกันเยอะๆค่ะ
ครับ งานการจัดงานบริเวณริมฝั่งเจ้าพระยาเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยจะหางานที่จัดบริเวณริมฝั่ง
ครับ
ที่สัมผัสกับวิถีน้ำเลยเนี่ยยากมากนะครับของเราเนี่ยมีสถานที่ที่สวยงามอยู่แล้วถ้าโดยเฉพาะทางอุทยานกาญจนาเนี่ยแต่พอเราได้ประดับไฟเข้าไปเนี่ยโอ้โหสวยสดงดงามมากตรงนี้ก็เลยไม่อยากให้
ค่ะ
ท่านผู้ฟังอยู่นะครับหรือใครที่ทราบข่าวไม่อยากให้พลาดเลย
ค่ะ
อยากมาเที่ยวให้มาเที่ยวชมนะโดยเฉพาะตอนค่ำเนี่ยจะมีการเปิดไฟแสงสีนี่นะฮะไม่ว่าจะนั่งเรือมาทางน้ำก็จะมองเห็นบนฝั่งที่มีไฟสวยสดงดงามนะฮะพอขึ้นฝั่งแล้วก็จะเดินทั้งช็อปทั้งชิมทั้งแชะนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ไปอุโมงค์ไฟมีจุดแลนด์มาร์คให้ถ่ายภาพต่างๆนะฮะรวมถึงการภาพย้อนยุคมุมต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าพลาดงานนี้นี่โอ้โหจะต้องรออีก1 ปีเลยนะครับแล้ว
อา
ครับ
นานเลยค่ะ
ก็ไปงานอื่นก็จะไม่มีบริเวณที่กว้างๆจัดริมน้ำเจ้าพระยาได้สวยสดงดงามอย่างนี้นะครับก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเที่ยวงาน วัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์นะครับซึ่งตรงนี้เราทุกคนชาวนนทบุรียินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ครับครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีครับท่านสุธีทองแย้มที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ